แยกที่ในกระดาษ
ไปฮับเอาหมู่อยู่ใต้อีก เพราะว่าไปหลายคนมันจังคุ้นกันแน่
Rẽ trên rặng thì chẳng.
แม่นสิเข้าป่า
Đủ.
หมอนี่อยู่เทิงนี่เฮ็ดแนวใดตอนนี้ใส่เกี้ยมแล้วบ่
นี่แหละก็เนี่ย
โอ้ย นี่แหละเขตสวนอ้อย ของบ่ผ่านไปได้นี่อ้าวกระเป๋าก่อน
อืม เอาสาตึงโด
ผ้าเอาไปแล้วเนาะ ทงเข่าใส่กระตาอยู่ใส่บัดนี้
เอกตายเหรอ
คือบ่กระตาเนาะ
เงี้ยดิเงี้ยดิปั้นดักแค่ที่ไหนบ่ดิปั้น
อีแป้นออกจากจะตรมไง
แจกพวกแก
ตรมกะหลง
นะปกติแยกเอกระดาษนะ
ฮะ
นะปกติ
เนี่ยที่นี่เอ๊ะดากมาแจ้ที่กระตาเนี่ยจะเจอ
เทียดปกตา
ในพอแจ้ที่เนี่ยนะปกติ
พี่น้องเอ้ย นะระวังเขาอายเฮียเด้อ
มันบ่เหี้ยเลยอยู่ในกระสอบ
แก้วอยู่ในเลยบ่
ครบหมด
ดูเพิ่นนี่ โอ้ตอกเครื่องไว้เบิด
ยังเบ็ด
กองดับแล้วลำทายแนวง่ายอยู่
จำสัมผัสมังหน้าโจ้
เออ เตรียมเดินทางบัดนี้
แต่มี เครื่องลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เครื่องลายเบ็ดแน่โมงแน่แฮแน่ก็ รู้จักสิว่าดอก
ไปพ่อใหญ่
ไปบ่ได้แล้วบ่ทันเฒ่า
ขนาดเสแอวยังบ่ทันได้ใส่เด้นี่
<laughs> ง่าย
เสแอวบ่ทันได้ใส่นี่ เสแอวไปถือไปใส่อยู่ป่าพุ่นแหละ
เพื่อนในแจ๊กตัวนึงใส่น้ำแต่
มา น้ำบ่สิให้น้ำเพิ่นใส่
แยกที่ในกระดาษ
ขึ้น
โอ้บอลเหยียบก็บ่มีเว้ย
อืม
อยู่ข้างๆเพิ่นนี่เห็นบ่แจ้งเมื่อกี้
ฮะแจ้งแล้วมันส้มแดด แดดมันแรง
แดดแห้งฮะแห้งหลาย พี่น้องมา เดี๋ยวสิเดินทางพี่น้องเอ้ยเดินทางใกล้มื้อนี้เนาะ ไปต่างเมืองประมาณเกือบ30ปลายลักพี่น้องเอ้ยกว่าสิไปฮอดเนาะพี่น้องตอนนี้ฮ้อนแห้งลีๆพี่น้องเอ้ย มีเครื่องมือถือไปกา มีประโยคประย่างหลายอันหลายอย่างถือมามื้อนี้ถือไปเนาะ ถือไป ที่ไม่ออกหาอยู่หากินเลยพี่น้องเอ้ยกับทีมงานมื้อนี้ ไปนอนป่า ปะ บ่าวหน่อยเดี๋ยวสิไปฮับเอาหมู่อยู่ใต้อีก เพราะว่าไปหลายคนมันจึง คุ้นกันแน่ สิไปฮับเอาน้องชายเพิ่นสิไปนำเพราะว่า รถสองคันนะไปสี่คน ไปสี่คนกับสุ่มเพิ่น อีกใช้เวลาหลายชั่วโมงพอสมควรกว่าเฮาสิไปฮอดจุดหมายนะเพราะว่า ตอนนี้แม่นกำลังสิ เดินทางเนาะยังอยู่บ้านเฮา แดดร้อนแห้งพี่น้องเอ้ย สีหามื้อเลย แดดร้อนเอา พี่น้องเอ้ย บ่าววิเพิ่นน่ะเพิ่นอยู่เฮือนอยู่นำ แม่เฒ่า เฮือนแม่เฒ่า ไปฮับเอาเพิ่นอยู่เฮือนนี่ก่อน สิไปแวะเอาเพิ่นก่อน อยู่ไสแล้วบักน้อยๆเนี่ย ยังอยู่บ่ พ่อเฒ่าพ่อใหญ่ สบายดีพ่อใหญ่ อ๋อ ใช่ แล้วล่ะบ่ นี่เฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้อง สบายดีแม่ใหญ่ โอ้ แม่นสิเข้าป่า
โอ้
นะหมอนี่อยู่เทิงนี่เฮ็ดแนวใดตอนนี้
โอ้มันจะเล่นเกมมอนมันมา
มันเฮ็ดแนวใดใส่เกียมแล้วบ่
นี่แหละอ่ะก็เนี่ย
โอ้ย ว่า จักเท่าไหร่เบ็ดนี่เท่าไหร่
70
70โอ้ ไป พี่น้องเอ้ย จุดหมายเพิ่นอยู่พี่เลย
ตั้งออกสบายดีเอา
เพิ่นเป็นจังไดหั่นโอ้ยตื่นแต่นอนหาก็ตื่นแต่นอนผู้อยู่ใน <coughs> อ่ะใส่เครื่องเดี๋ยวสิออกเดินทางพี่น้องเอ้ย กว่าสิฮอดจุดหมายก็ ประมาณชั่วโมงกว่าๆพุ่นแหละกว่าสิฮอดพี่น้องเอ้ยก็ไปติดตามเบิ่งชมนำกันว่าเฮาสิมาเลยบ่มื้อนี้ ของหน่อยบ่าวหน่อยเพิ่นก็เอามาเด้อบัดนี้ มาแต่ละยาวไต้เพิ่นของเพิ่น ข้าวน้ำถือเบิดแล้วโคมันใส่นั้นจะสิเหีย
ใส่มือไว้ บ่ได้มันเต็ม
เต็มเลยอยู่หั่น
ใส่ในนี้
มีฮอตตู้ Fortuner ได้อยู่หั่นใส่หั่นบ่าวน้อยเพิ่น ไปใส่น้ำมันอยู่ใส่เซกามานพุ่นแหละเนาะ
อยู่หั่นแหละ
เจ้าเต็มเลยบ่ ยังแต่คอยตี้นี่
ใส่ประมาณแหละอย่างไร
ไปอ่ะบ่าวหุ่น ถือกล้องก่อน ไปพี่น้องเอ้ยไปติดตามเบิ่งสมน้ำกันพี่น้อง อันนั้นปืนบ่าวหุ่นเบิ่เลย
เครียดอยู่
ฮะ แม่นเพิ่นไปหาหน่อไม้ เขาเหี้ยเขาอยู่ในนี่บ่หุ่น น้ำบ่าวหน่อยบ่
ลำบากหน่อย เอาไม่เอาไม่
ไป ไปเดินทาง ทางแล้ว เพื่อผมไปเลย เอาคันว่าใส่ เอาของไปทางใดอัดไว้ไหม เรามาแต่ตัดไม้ไผ่เนาะ ระยะทางการเดินทางมื้อนี้ก็ถือว่า ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ย จากเมือง ไซเสถาไปทางเมืองภูวงเนาะ กาต้องได้ผ่าน เมืองสามัคคีไส้ไปอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ย ทางแยกนะพี่น้อง ไปทางพี่จะแม่นบ้าน เชขมาน มาทางพี่ก็แม่นเส้นทางไปทางเขตเมืองภูวงเนาะ ทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาสิไปทางเขตเมืองภูวงพี่น้อง กำลังได้ เครื่องทางเนาะ เดินทางกำลังได้เครื่องทางระยะการเดินทางของพวกเฮา กำลังครึ่งทางบ่ทันฮอดจุดหมายปลายทางเทื่อพี่น้องเอ้ย รอติดตามเบิ่งสมต่อไป นี่แหละ เส้นทางที่เฮาไป ในมื้อนี้ ใครแน่ว่าฝนบ่ตกหลายมื้อพี่น้องเอ้ยมัน เริ่มแห้งแล้วเส้นทางก็ พอไปง่ายมาง่ายแต่ว่าสิขี่รถไว้ก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็น หลุมเป็นบ่อหลายเนาะ ในเขตชนบทอยู่บ้านนอกจังซี่เนาะ เขตนี้แม่นสวนอ้อยเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยสวนอ้อย เขตสวนอ้อย มีบ่าวน้อยนำหลังแล้วก็ บ่าว แดดกำลังแห้งกำลังกล้า ฮ้อนแห้งคัก ไปตาม เขา แห้งบ่ได้เด้ ทางเปื้อนแห้ง เปื้อนแต่ช่วงหน้าฝนนั่นแหละช่วงฝนตกมาเท่าขี่รถนี่มันยากๆเด้ ช่วงมันแรง มันเป็นคลอง เหยือกบาทนึง ใต้ตาเด้ หากะมาฮอดนะ เมื่อยพักเอาแห้งก่อน
บ่แล้ว ไปเลยแหละ
ผู้นี้มีฮอด ปืนพาหน้าใหม่เพิ่นเนาะ
ว่าบ่ปืนแก๊ปนี่
โอ้หมอพาน
ปืนสั่งมาจากประเทศไทย
โอ้ พี่น้องเอ้ยโธ่ นี่เป็นของเบาหุ่นไปได้พี่น้อง
บ่แม่น ตรงบาวินี่
เป็นของเบาหุ่นไปนี่
บาหุ่นจะได้บาหุ่นบ่ได้ถือ
หมอพานเด้ ของหมอพานไปได้นี่ หากะมาหอดปลา
เออจูบยามาก่อน อันดีกับปลูกหน่อย
เดี๋ยวพักเอาแห้งก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่พี่มีแต่ปูแต่ปลา ปลาอ้อยนะส่วนลายเนาะ เดี๋ยว จักหน่อยสิออกไปสอกเบิ่ง มองเฮาสิ ใส่เบ็ดใส่มองพี่น้องเอ้ยถาเบิ่ง โอ้ยปืนนี่สองดอกเนาะลูกโอ้โอ้เป็นตาย้านแท้ นี่เลยเจ้าของปืนผาหน้าใหม่นี่
เด่น หมอผ่านฮันดี้นี่ หมอพานนี่
นี่บ่
ผ่านยาแน่ เป็นหมอยาแน่
กราบสบายดี <laughs> พ่อแม่ทุกคน <laughs> มื้อนี้พ่อๆกับบาวิบานาเด้อ
ว่าน่ะพี่น้องเอ้ยบาวิบานนาเพิ่น
เอาปืนมายิงพานพี่น้อง
ใส่เดือนหน่อยนี่ตายเบิดแล้วบ่จักแหน่เบิ่งเคลียร์เบิ่งหั่นนี่ตัวมันตายแห้งก็แห้งแล้วมันตึกแดดนะ เคลียร์เบิ่งทางพื้นมันเป็นแนวใด
มันดีอยู่ดอก
เบิ่งเคลียร์เบิ่ง
มันบ่ตายดอก
ปีนเบิ่ง
บ่ปีนนะเรือเอาตัวมันตายนี่
จังซั่นบ่
ตัวตายมันถือแดดเมื่อกี้
บ่าวน้อยจะได้เมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อยเมื่อยขี่รถ
กว่าสิมาฮอดพี่น้องเอ้ย หลายหลายอย่างเด้ถือมามื้อนี้ ว่าจะเป็นผ้าบัด คองและก็แยงทุ่งแยง ขากล้องผ้า ครบสุด น้ำเนาะ ถือมา ทุกน้ำเลยก็บ่าวน้อยก็ถือของมามื้อนี้เอารถจักรมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เพราะว่าอยากฟ้าวๆแน่ เอารถจักรเพราะว่ามันค่ำยานมันค่ำมันมืดพี่น้องเอ้ยก็เลยขี่รถจักรมาเดี๋ยวสิซอก บอน เฮาสิเมียนรถเสื่องรถไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิซอกเบิ่งก่อนแล้วจังสิ ย่างเลาะไปหาใส่เบ็ดใส่ มองคำกันโอ้นี่ น้ำตอนเฮามาตัดไม้ไผ่น่ะกะ ยังลายตอนนี้ก็เริ่มบกแล้วพี่น้องเอ้ย บกลงแล้ว ตอนเฮามาตัดไม้ไผ่นี่แถวนี้เต็มเบิดน้ำบกไว้แท้เนาะ น้ำบกไว้ ใส่หยัง บ่อนน้องอยู่บ่อนเฮากายมาอ่านบ่แม่น มีแต่เอาเบ็ดไปใส่โลดอยู่น้องอันนั้นมันมีบ่อนเดียว เหยียบเบิ่งก่อน มีแต่ผู้บ่าว มากับผู้บ่าวแนมกล้องเนี่ย
I rate you I rate you <laughs> โมเมนต์ I love you I rate you
เดี๋ยวสิหาหม่องเมียนรถนะรถนี่เราต้อง ไปเชื่องไว้ รถข่อยบ่มีบ่ได้ล็อกคอซ้ำจะสิเฮ็ดจังได
นี่อยู่ป่าอ้อย
เขาป่าอ้อยแท้
เข้าแล้วแหละ บ่อยากคือบ่ไปหาไอ้เมียเพิ่น
ไปหาไอ้นงบ่ไอ้นงอยู่บ่
พออันนั้นเพิ่นสู้เพิ่น
มันสิยืมอยู่แต่ว่าย้านเพิ่นบ่ให้ย้านเพิ่นสิเข้าป่าเข้าดงคือกัน
เพิ่นบ่ไปดอกเพิ่นเจ็บท้องบ่เซา
มันบ่เซา
เพิ่นไปหายานำบ่ค่อย
กระเพาะ แนวกระเพาะเพิ่น ผ่านนงในกระเพาะ2-3มื้อกินยาแล้วก็ กินเหล้าคืนก็เป็นคือเก่า
เออ เป็นกระเพาะโอ้ยบ่
แม่นโรคกระเพาะมันบ่ดีง่ายเด้อครับบัดมันเป็นแห้งๆ
โอ้ยคันเพิ่นไปหาข่อยอยู่เฮือนโอ้ยข่อยหา ยาให้
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพักผ่อนคราวหนึงแล้วจังสิออกไปหาใส่เบ็ดใส่หมองกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เบิ่งโมงก่อนมันได้จักโมงแล้วเวลามันนี่
โอเค 13:50
2 โมงเลย
2 โมงแล้ว
เบ็ด300กว่าเลยเบ็ด
โอ้ยใส่เหงื่อโคมเลย
พี่น้องเอ้ย คันบ่ได้ใส่แถวนี้ก็สิได้ใส่แถวเหนือพุ่นแถวตามห้องอะ สิได้ใส่แถวนั้น
นี่ได้ห้องตัวนี้นี่
ห้องตัวใด
ของเลยเป็น
ห้องทางหลังนี่บ่
พักไว้จนไปกินแล้วก่อนนะ
ก็บ่แน่ใจเนาะมาบ่รู้ว่ามันสิมีหรือบ่มี มีแต่หาซอกเมียนรถก่อน อันนี้ก็คือสิเข้าไปในๆพุ่นแหละยู่เอาคันขี่ยันเขาสิได้ยินเสียง เนาะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยคืนนี้เนาะเดี๋ยวปิดคลิปซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง